สงกรานต์มาแล้วครับ
แต่งหน้าผู้ชายเล่นน้ำสงกรานต์ทำยังไงให้กันน้ำกันแป้งและไม่หลุด
ลุคนี้คือทนมาก ทดสอบแล้วไปเล่นน้ำมา4 ชั่วโมงก็ยังรอดทุกคน
สุดยอดไปเลย
มาเลยเริ่มแรกสงกรานต์ก็ต้องคู่กับกันแดด
วันนี้ยูใช้เป็นกันแดดแตงโม 3D Aura จากจุฬาเฮิร์บ ตัวนี้จะเป็นกันแดดเนื้อ primer เบลอผิว ปรับความสว่าง แล้วก็เพิ่มความติดทนของ makeup ของเรานะคะ ที่สำคัญเลยตัวนี้เขากันน้ำกันเหงื่อเหมาะกับการไปเล่นน้ำสงกรานต์มากทุกคน คือแค่ทาตัวนี้หน้าก็สว่างขึ้นแล้วทุกคนดูสองฝั่ง ต่อมาก็เป็นงาน cushion นะครับ รอบนี้ยูใช้เป็นของดรพงษ์นะ เบาสบายผิวแล้วก็ไม่หนักหน้านะครับ เหมาะสำหรับคนเป็นสิวผิวแพ้ง่ายนะครับ
อุ๊ย อันนี้คอเราหน้าใคร
ต่อมาก็จะลงเป็นคอนซีลเลอร์นะครับ กลบจุดเด่นลบจุดด้อย เอ้ย
หยอกหยอก
ส่วนอันนี้ยูใช้ contour แบบฝุ่นนะครับ ใครมีแบบครีมไปใช้แบบครีมก็ได้นะ อย่างที่ทุกคนเห็นแล้วก็จะมีกรอบหน้าขึ้นมาแล้วนะครับ อย่าลืมสร้างดั้งกันด้วยนะ
ต่อไป
ยูจะเพิ่มสีแก้มบ่มแดดด้วยครีมบัตรสีส้มนะครับ จากนั้นจะใช้เป็นบัตรสีชมพูทาหน้าแก้มนะครับ ทุกคนไม่ต้องกลัวนะว่ามันจะเข้มไป
ปัดไปก่อนเดี๋ยวอ่อนเอง
คิ้วยูใช้เป็นของ Browit นะครับ แล้วก็มาสคาร่าของ Maybelline นะครับ ทุกคนไม่ต้องกลัวว่ามันจะหลุดนะครับ ถ้าเกิดเราใช้เครื่องสำอางกันน้ำทุกอย่าง รับรองว่าอยู่ทนกว่าคนคุยเก่าแน่นอน
อุ๊ย หลบแป๊บ
ในส่วนของลิปนะครับยูก็จะทาไปก่อนหนึ่งรอบแล้วก็ค่อยซับออกนะครับ จากนั้นก็ค่อยทาใหม่นะครับ แล้วก็เติมสีเข้มด้านในอีกนิดนึง วิธีนี้จะทำให้สีลิปติดทนมากขึ้นนะครับ จุบได้ปากไม่ซีดแน่นอนครับ แอบเติมไฟนิดนึง ท้ายสุดเราจะเซตด้วยสเปรย์ล็อกเมคอัพนะครับ แล้วก็เป่าให้แห้งหรือจะพัดก็ได้ทำแบบนี้2รอบนะครับ เดี๋ยวเราไป finish look สงกรานต์กันเลยครับ
ทาดา
หน้าพร้อมปะพร้อมโดนจับพร้อมหอม แต่ไม่พร้อมตีนะคะจะเป็นแสงในห้องนะครับ
อันนี้
เดี๋ยวเราไปดูแสงข้างนอกกัน นี่อันนี้แสงแดดจริงนะครับ หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับทุกคนนะครับ มี trick อะไรแชร์กันในคอมเมนต์ได้นะครับ
ปิ้วปิ้ว